นี่คือช่วงเวลาที่ทุกแฟนแบดมินตันไทยต้องตื่นเต้น คู่เดือดระหว่าง วิว กุลวุฒิ ผู้เป็นขวัญใจชาวไทยและ คริสโต โปปอฟ จากฝรั่งเศส เจ้าภาพจะจุดประกายไฟรอบรองชนะเลิศ French Open 2025 พร้อมดึงดูดสายตาทั่วโลก แต่สิ่งที่หลายคนอาจพลาดคือความลึกซึ้งของการต่อสู้ครั้งนี้ ที่ไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่ยังสะท้อนถึงความท้าทายของนักกีฬาในสนามระดับโลก มาเริ่มกันที่การถ่ายทอดสดแบดมินตันอย่างเต็มรูปแบบสำหรับผู้ที่รักการเชียร์ทีมชาติไทยกันเถิด ในรอบรองชนะเลิศประเภทชายเดี่ยวนี้คุณจะได้ชม วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักตบลูกขนไก่ไทยมือท็อปของโลก ซึ่งปัจจุบันอยู่ในอันดับ 2 ของโลก และถูกวางอันดับที่ 3 ในรายการนี้พบกับ คริสโต โปปอฟ จากฝรั่งเศส ที่ครองอันดับ 8 ของโลก และอันดับ 8 ในรายการเช่นกันการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส และเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์แบดมินตันระดับโลกที่สำคัญยิ่ง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจชัดเจนสำหรับผู้เริ่มต้นหากคุณสงสัยว่าระดับโลกหมายถึงอะไรมันคือระบบการจัดอันดับที่คำนึงถึงผลงานล่าสุดของนักกีฬาในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เช่นเดียวกับการจัดอันดับฟุตบอลหรือเทนนิสดังนั้น วิว ที่อยู่แค่รองอันดับหนึ่งเท่านั้นแสดงถึงความแข็งแกร่งสูงสุดของเขาแต่คริสโตก็ไม่ใช่นักกีฬาที่ควรดูถูกเพราะเขาประสบความสำเร็จในบ้านเกิดและพร้อมจะพิสูจน์ตัวเอง แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความเห็นแตกต่าง แม้ว่าฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพแต่การแข่งขันแบดมินตันระดับ French Open ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับซูเปอร์ 750 ในซีรีส์ HSBC BWF World Tour จัดขึ้นที่กลาสอารีนาในเมืองเซงเซวินตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 26 ตุลาคม 2568 เพื่อให้เห็นภาพรวมมากขึ้นลองนึกถึงการแข่งขันนี้ เหมือนกับการแข่งขันฟุตบอลโลกแต่ในสนามแบดมินตันที่นักกีฬาต้องเผชิญกับความกดดันสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือการเชียร์จากฝูงชน และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ หลายคนถกเถียงว่าการเป็นเจ้าภาพมีประโยชน์จริงหรือไม่ในขณะที่บางคนมองว่ามันช่วยกระตุ้นจิตใจแต่คนอื่น อาจเห็นว่าเป็นเพียงปัจจัยเล็กน้อย เมื่อเทียบกับทักษะส่วนตัว สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน French Open 2025 ที่ครอบคลุมทุกวันให้เราไล่ดูกันแบบละเอียดเพื่อไม่ให้ใครพลาด วันที่ 21 ตุลาคม 2568 รอบ 32 คน วันที่ 22 ตุลาคม 2568 รอบ 32 คน ต่อ วันที่ 23 ตุลาคม 2568 รอบ 16 คน วันที่ 24 ตุลาคม 2568 รอบก่อนรองชนะเลิศ วันที่ 25 ตุลาคม 2568 รอบรองชนะเลิศ วันที่ 26 ตุลาคม 2568 รอบชิงชนะเลิศ และเพื่อให้เห็นความน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นมาดูผลการแข่งขันก่อนหน้านี้ ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา วิว กุลวุฒิ สามารถเอาชนะอันวีฟาฮานจากอินโดนีเซียที่อยู่โลกอันดับ 17 ด้วยสกอร์ 2-1 เกม 21-14 16-21 21-8 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและการปรับตัวของเขาแม้จะมีช่วงตกต่ำในเกมกลางแต่ในทางกลับกัน คริสโต โปปอฟ ก็แสดงฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเอาชนะชิยูเจนจากไต้หวันที่อันดับ 28 ด้วยสกอร์ 2-0 21-7 21-13 ดังนั้นทั้งคู่ต่างก็ผ่านเข้าสู่รอบนี้ด้วยฟอร์มที่สดใส ตอนนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนคงคิดว่าเป็นจุดเดือดไฟผลงานการพบกันครั้งล่าสุด ในศึกไชน่ามาสเตอร์ 2025 เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา วิว ต้องออกจากการแข่งขันก่อนกำหนดเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ในรอบก่อนรองชนะเลิศทำให้เขาต้อง retire กลางเกมที่ 2 เพื่อป้องกัน ไม่ให้อาการแย่ลงแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดแต่หลายคนอาจถกเถียงว่ามันส่งผลต่อจิตใจนักกีฬาอย่างไร บางคนมองว่ามันแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพ ในขณะที่คนอื่น อาจเห็นว่าเป็นการพลาดโอกาสสำคัญแต่ไม่ว่าอย่างไรการพบกันครั้งนี้จะเป็นโอกาสให้ วิวชำระแค้นหรือพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง สำหรับตารางการแข่งขันในวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2568 ทีมชาติไทย มีกำหนดลงสนามในคอร์ตที่ 1 เริ่ม ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาโดยมีไฮไลท์ดังนี้ เวลา 16 นาฬิกา 40 นาที คู่ที่ 3 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล ภูวรานุเคราะห์ เฟรมสุพิศราเพียวสามพราน ไทย พบ มาเทียส คริสเตียนเซน อเล็กซานดราโบเย เดนมาร์ก เวลา 22 นาฬิกา คู่ที่ 6 ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ ไทย พบ คริสโต โปปอฟ ฝรั่งเศส เพื่อไม่ให้พลาดการชมการแข่งขันสดคุณสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางต่างๆ ที่สะดวกเช่น True Sport 7 ช่อง 686 คลิกที่นี่ https TV True Net THTH Live True Sport 7 Thumb Source Thai Web Thumb Media One Com Web Thumb Term Click Link Thumb Campaign Content Articles for 10 Levels 7 Very Targeting True Source Color UA Charlie Kennedy CC 091 C Content Articles for 10 Levels 7 PD Content 20 Articles Deep Link Y U HTTPS 3A 2F 2 FTV True Net 2 Fly 2 True Sport 7 Social Web Can Sport ดูสกอร์สด French Open 2025 ที่เว็บไซต์ BWF คลิกที่นี่ https://match-center.badminton.com/5257? คลิกเท่ากับ IWY 2 j NAC 6 t 2 flow pix m b m k i t s n bacteria d c 0 x a 6 x c c p j 2 3 x k 0 7 e n h v d v w f n n k d s s r c t m g s k l p 1 1 c q t f 8 s 9 o 3 x r 5 l m s 2 t d d 3 c b 1 f j t p g C U C K Q ตารางแบดมินตัน French Open 2025 คลิกที่นี่ https://bw2.badminton.com/tournament/5257/yones-french-open-2025/results/2025-10-21? คลิกเท่ากับ IWY 2 NSC 7 เลรัว2 ฟลกซ์บิตคิเทสุนแพคจิเรียดีแซ0 next 5 Z 8 P 2 7 F 5 6 J 6 2 C ขีด D Y 1 6 H 6 Q P 1 AJ 9 U S F M H X I F 2 R A M _C N D H O U O Q J B T 2 P W ในที่สุดนี้การแข่งขันแบดมินตันไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะแต่ยังเกี่ยวกับการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ดังนั้นใครจะคว้าชัยในวันที่ 25 ตุลาคม 2568 เวลา 22 นาฬิกาล่ะ คุณคิดว่า วิว จะใช้ประสบการณ์ครั้งก่อนเพื่อพลิกสถานการณ์หรือ คริสโต จะใช้ความได้เปรียบในบ้านเกิดเพื่อคว้าชัย และนี่อาจเป็นคำถามที่ถกเถียงการตัดสินใจ retire เพราะบาดเจ็บควรค่าแก่การสรรเสริญ หรือเป็นจุดอ่อน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันได้เลย อย่าลืมเชียร์ทีมไทยให้สุดเสียงแฟนแบดมินตันทุกคน